สวัสดีครับ โอ้ ยางก็แบน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานหน่อย นี่ก็แมคโครมาสามคันแล้วครับ ยังไม่ขึ้นเลย เราไปดูหน่อยสิ โอ้โห นี่ครับทางเข้าครับทุกคน เละ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย ดูรถไถ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ขนาดรถไถยังจม โอ้โห จะขึ้นยังไงเนี่ย แย่แล้ว นู่น ทางนู้นก็ยับ ตอนแรกแมคโคร 200 ก็น่าจะติดตรงนี้เลยครับ น่าจะติดตรงนี้แหละ แล้วก็ไปครับ ไปนู่น แล้วก็ไปติดตรงนู้น แล้วเมื่อวานครับ เสี่ยอั๋นจะมาเอาไม้ เอาไม้ตรงเนี้ย เดินมาได้ครับ เดินมาได้ปุ๊บ แต่พอกลับนี้จมครับ ติดเลยตรงนั้น จม ก็เลยอยู่ท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้ ยับหมดเลยครับ ทางก็เละ L50 โอ้โห สภาพตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับ จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นบ่ได้เด้นี่ ต้องแมคโครมาลาก แต่ตอนนี้แมคโครจม แย่เลยครับ ดูทางครับ เละตุ้มเป๊ะ โอ้โห ดีนะมีบูทมา โอ้ จะขึ้นแล้วตัวนี้ นี่สลิง ต่อเพิ่มทรัพย์ รถวินตอนนี้ก็ขอยกเลิกไปก่อนครับ ขอยกเลิกไปก่อน จะช่วยกันเองกันครับ
ไม่รู้สากหรือยัง
อุ้ย ขึ้นมาได้หลายเลยเด้เนี่ย ขึ้นมาได้เยอะแล้ว ตอนแรกอยู่ทางนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น เอ้า โอ้
ยังบ่ทันได้ไปไสเลยครับ
ไอ้หนุ่มตี๋แห่งแดนมังกรตัวนี้
ข่อยบ่ได้นอนเลย ข่อยนั่งเฝ้าอยู่ผู้เดียวนี่
แม่นบ่ เอ้า เจ้ายังบ่ได้กลับบ้านบ่
ข่อยย้านเขาลอยเอารถขึ้นก่อน ข่อยเลย
โอ้
นั่งเฝ้าอยู่นี่
บ้านซ่องบ่กลับ ไม่กลับบ้านกลับช่องเลยนะ
เออ
ไม่คิดถึงลูกถึงเมียเลยครับ
ข่อยหวังว่านางไม้สิออกมาหาข่อยก็บ่ออกมาจักเทื่อ
อย่าว่า จังใดมื้อคืน เจ้าอยู่แม่นบ่
อยู่ครับ
เขาดึงมาจังใดเนี่ย
มูลนิปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาครับผม
เขาเกาะกันบ่
ก็บ่เชิงมาเกาะดอก เกาะมันไหล
แม่นบ่
ก็เอาปุงกี้คันหนึ่งสักไว้
เออ
แล้วก็คันนั้นก็เกี่ยวขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ เอาปุงกี้คันเนี่ยซักไว้
แม่น
แล้วเอาคันเนี่ยดึงมา
ครับ
อู้ ดึงมาได้ไกลเติบเลยเนาะ
ถ้าเล่าให้ฟังนี่ก็อาจจะไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้น
ไปดูคลิปตี๋เล็ก
ตี๋เล็กสายมันครับ เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนะ ตอนนี้ก็ดูแซมวิ่งต่อไป แต่ย้อนกลับไปดูเมื่อคืนเนี่ย ดุ
ถ้าใครขี้เกียจดูเมื่อคืนก็มาดูแซมวิ่งวันนี้ได้ครับ โอ้ อันนี้ก็หัวสักเลยครับ อุ้ย สวิงก็ไม่ได้
ขนาดอยู่บนนี่ดิ
ฮะ
แต่มันขึ้นบางกลางหนาวเลยเนี่ย มันขึ้นสั่นโดดๆ เหมือน
มันฝนตกตลอดบ่
ครับ
ปาตุง เอาน้องน้ำเขียวมาไหม
โอ้ย เอามาจมบ่ ไม่มีแรงด้วย
ฮะ ไม่มีแรงบ่ อุ้ย เราเปลี่ยนเครื่องมาใหม่แล้ว
ไม่มีแรงเหมือนเดิม
ยาบ่
มาเดินเดินแต่โคลนเลย เอาตัวไม่รอดแล้ว ต้องไปช่วยใครหรอก
แล้วมีไอ้อันนี้ทำไมแขกมันตัวเล็ก
เดินตัวเองยังไม่รอด
นี่ครับ โอ้ ไม่ลงไปอย่างนี้ หน้าทิ่มเลยครับ ป.เจริญทรัพย์ SK 200 ครับ
รูบูทนะ
Super XM เนี่ย ตอนแรกแกไปเอาไม้อยู่นู่น แล้วก็มาใส่นี่ มันไม่พอครับ มันไม่พอ แกก็เลยเดินไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไปหักไม้ ตัวนี้ หักได้แล้วจะเดินกลับ จมตรงนี้ ปลัว จมเสร็จปุ๊บ เอาคันนี้มา แล้วก็จะเอาคันนี้ขึ้น แต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับ สายแตก สายแตก
มันนั่งดูอยู่เฉยๆ เสนอหน้าไปนั่งอยู่ทุกที่
เออ
ก็ชอบเสนอหน้า ไปมาถ่ายเจ้าเบิ้งนี่นะพ่อใหญ่
อืม
ถ่ายให้เจ้า เจ้าได้คอยอยู่นะ
มันมีแต่ความคุย มันไม่เคยทำอะไร
เออ <laughs> มันก็ถือกล้องอยู่ได้แหละเนาะ
ฮะ ไม่ติด
เฮ้ย พวกเอ็งดึงขึ้นหน่อยวะ นั่นน่ะ
เอ็งมาดูคันนี้ว่ะ คันนี้ก็ติด
เขารู้แล้ว เขามาดูเมื่อวาน
อ๋อ ไอ้คันนี้เอ็งรู้แล้วใช่ไหมว่าติด ไอ้คันนี้แหละ รู้ไหมว่าติด
รู้
เออ รู้ ไอ้คันนี้ล่ะ
ระวังเหยียบไอ้นั่นนะ
อันนี้ไม่รู้
เอ็งระวังเหยียบไอ้นั่นนะ
น้ำ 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 เอ็งชื่ออะไร
ชื่อจรุน
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
มิสเตอร์จรุน
เอ็งชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เอา ชื่ออะไร
ชื่อจรุน ชื่ออะไร
เอ็งชื่ออะไรเหรอ เอ็งชื่ออะไรใช่ไหม
เล่นมุกอะ
เอา เดี๋ยวก่อน ชื่ออะไร
ชื่อคิงไง
อ๋อ ชื่อคิง
อ๋อ นายคิง นามสกุลเอ็งอะไรวะ
มึงคือนักมวยแต่ว่า
<laughs> นี่ครับ เอาสูบมา สูบออกแล้ว สูบน้ำ แต่เมื่อวานน้ำเยอะครับ
หกล้อดำกรีนเนี่ยรู้จักไหม
เออ
หกล้อดำกรีน
จ้า
เอ็งไปเปิดดู
สถานการณ์นิ่ง ทุกอย่างนิ่ง เงียบสงัด
เอ็งอย่าลืมไปเปิดดูเด้อ
เขาลืมโทรศัพท์ไปในรถ เขาย่างไปเอามา
โอ้ พวกเอ็งนี่ดื้อจริงๆ เลย
สวัสดีครับยาย
นี่มาซื้อ
โอ้ย เดี๋ยวผมส่ง เดี๋ยวผมส่งไอ้ GPS ไปให้
เข้ามาหน่อย เข้ามาปากทางหน่อยนึง
เดี๋ยวเขาคุยกับทีมงานกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม
เอ้ย ใช่ ใช่ เลี้ยว
บ๊ายบายครับ
เลี้ยวมาเลย
รถไถก็ติด
เนี่ย
รถไถก็ติด
โอ้ รถไถก็ติด
เลยแมคโครมานิดนึง เลี้ยว